บรรยากาศยามมื้อแลง แดดลมลมตกพี่น้อง บรรยากาศ ดีคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะตอนแลงๆจั่งซี้ บรรยากาศก็ดี ธรรมชาติก็สวยงาม อันนี้คือป่า เกษตรผสมผสานของยายน้อมเด้ เกษตรผสาผสมผสานหนึ่งไร่ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ จะมี หลายอย่างมีกล้วยอ้อยซอยปี บักพริก บักเขือ บักถั่วนี่แหละค่ะ บักถั่วก็กำลังสิขึ้นข้าง ยายน้อมก็มาเฮ็ด กู้มันแต่ว่านี่ วัยรุ่นก็จะมาเฮ็ดข้างบักถั่วถั่วถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาว วันนี้ก็มากู้มัน ฝนก็มืดมาแล้วเด้อค่ะฝน ฝนมืดมาแล้ว ฝนจะตกแล้ว ยายน้อมก็ ยังบ่ได้กลับบ้านเพราะว่ารอเอามันขึ้นรถยังบ่เสร็จนะจ๊ะเพื่อนๆพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ